สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องนกเขาใหญ่สาย 2 นะครับ วันนี้เจอกันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ มุมเก่ามุมเดิมนี่นะครับ หลายอาจารย์หลายท่านน่าจะจำได้นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ก็จะเอาเจ้าเนิบนะครับ ออกฝึกต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่เข้าเพนียดครั้งที่ 2 แล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าเนิบเข้าเพนียดก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เจ้าเนิบก็เข้าเพนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่ 3 นะครับสำหรับเจ้าเนิบเนาะ ก็ถือว่าฝึกกันต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ สำหรับการเข้าเพนียดนะครับ ก็เริ่มง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่อาจารย์ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับก็คือ อ่าถ้าเป็นนกผึกเนาะนกผึกหรือว่านกพร้อมผึกนะครับ ก็จะยากนะครับ แต่ถ้าเป็นนกต่อนะครับก็จะ ง่ายนะครับ แต่ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้อง ฝึกเขาเข้าเพนียดบ่อยๆนะครับ ถ้า ร่างกายเขาสมบูรณ์นะครับ หมายถึงว่า ถ้าขนอะไรเขาเต็มนะครับ ก็ฝึกต่อเนื่องได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่หมายนะครับ วันนี้น่าจะขึ้นต้นหน้าบ้านนะครับ วันนี้จะเล่นต้นไม้ดูนะครับ เมื่อวานก็ เล่นสายไฟนะครับ เมื่อวานครับ วันนี้จะเล่นต้นไม้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่หมายครับผม ไปครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ นี่นะครับจะใส่กิ่งนี้นะครับใส่ต้นนี้นะครับต้นหน้าสนามนี่นะครับ อ่านี่ครับกิ่งที่อ่า ออกมาฝั่งนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเอาเจ้าเนิบ ขึ้นก่อนนะครับ เมื่อวานนะครับเล่นสลิงหรือว่าสายไฟไปเนาะก็เล่นดีนะครับเมื่อวานเล่นไม้เดียวครับ พอดีได้ ตัดยุงตัดหญ้าด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้นเจ้าเนิบก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ ใส่เจ้าเนิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเรียกแล้วครับ นี่นะครับ วางมือก็เรียกแล้วนะครับ เห็นไหมเนาะครับ นั่นนะครับเข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามนะครับ โอ้เอาแล้วครับเอาแล้ว นี่นะครับเสียงเรียกของเขานะครับ นั่นนะครับเรียกแล้วครับ โอเคครับก็จะให้อาจารย์ทุกท่าน ชม เจ้าเนิบไปเรื่อยๆนะครับ เรียกแล้วนะครับเมื่อกี้ครับ วันนี้เล่นต้นไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม เข้าทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย มาถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันใหม่นะครับ เข้าไปทำงานข้างในนะครับ ทำงานเสร็จก็ ออกมาทำสนามเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ครับ โน่นนะครับ เจ้าเนิบขันโยนนะครับ นี่นะครับ เสียงขันโยนของเขานะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามนะครับ โอ้วางมือก็เรียกเลยนะครับ ก็ถือว่า พัฒนาการดีขึ้นนะครับสำหรับเจ้าเนิบเนาะ ก็ถือว่ามีแววเป็นต่ออยู่นะครับ ก็รอลุ้นตั้งแต่นกเข้านะครับ นกเข้านกป่าเข้าหานะ โอ้เรียกแล้วครับ นี่นะครับ เจ้าเนิบเป็นนกที่เปลี่ยนบ่อยนะครับ ขันโยนสักพักก็มาเรียกนะครับ เรียกสักพักก็ไปขันโยนนะครับ นั่นนะครับ คือฟังแล้ว ไพเราะนะครับ แบบนี้ครับ ไม่เบื่อครับ เสียงเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขันยูนก็จะเนิบๆหน่อยเนาะ ก็เลยตั้งชื่อเขา เป็นเจ้าเนิบนะครับเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงเล็กอย่างที่อาจารย์ทุกท่านได้ยินได้ชมไปพร้อมๆกันนี่นะครับ โอเคครับก็ จะได้เข้าไปทำงานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เขาเล่นตรงนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะไปทำงานข้างในนะครับพอทำงานเสร็จแล้วก็ จะออกมาถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปทำงานก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมทำงานข้างในเสร็จแล้วนะครับ ก็มาถ่ายเจ้าเนิบให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับขันยูนเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าเนิบเนาะ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ เล่นกันมาตั้งแต่เช้าแล้วครับต้นนี้ครับ นี่นะครับ ขันยูนเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าเนิบครับ นี่นะครับขันยูนสักพักก็เรียก เรียกไปสักพักก็ขันยูนอีกครับ อ่า อ่านี่นะครับ เปลี่ยนบ่อยนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามนะครับ นิ่งดีครับสำหรับเจ้าเนิบครับ ไม่ซนเพนียดนะครับ ไม่ลันกงนะครับ นี่นะครับนกอนาคตดีอนาคตไกลครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ติดตามเจ้าเนิบด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ก็ จะได้ทำคลิปออกมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่าน ฟังเสียงขันยูนเจ้าเนิบไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็ถ้าเป็น แนวแบบนี้นะครับผมว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับ มีแนวโน้มที่ จะเป็นต่อแน่นอนนะครับ แต่ก็รอลุ้นนะครับรอลุ้นว่ามีนกป่าเข้าร่วมนะครับ รอลุ้นวงในของเขานะครับ ว่าวงในเขาจะเหนียวแน่น หรือเปล่านะครับ วงในเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเข้าเพนียดสามครั้งยังไม่มีนกป่าเข้าร่วมเลยนะครับ สำหรับเจ้าเนิบนะครับ ก็จะมีบินผ่านนะครับ ก็ยังไม่เข้าร่วมต้นเนาะนกป่านะครับ เดี๋ยว วันหยุดนะครับเดี๋ยวลอง ขยับเขาไปไกลๆดูนะครับว่า เจ้าเนิบจะเด่นหรือเปล่านะถ้าจะไปไกลเนาะเข้าเพนียดแรกๆก็ต้องฝึกแถวนี้ก่อนนะครับใกล้ๆบ้านเนาะ ใกล้ๆบ้านก่อนนะครับ แรกๆก็ สองครั้งสามครั้งนี้ยังไม่กล้าเอาออกไปไกลนะครับ กลัวไปแล้วไม่ขันนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันใหม่ครับผม นี่นะครับเจ้าเนิบก็ ขันยูนเรื่อยๆนะครับ เจ้าเนิบนะครับเล่นกันมาตั้งแต่ หกโมงนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเก้าโมงแล้วเนาะ ก็ถือว่า เล่นหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเปิดนะครับวันนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็ จะได้เวลานะครับเก็บเจ้าเนิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับเจ้าเนิบนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามนะครับก็ถือว่าเข้าเพนียดเริ่มง่ายขึ้นนะครับ ก็ทางนี้ทางนั้นก็ต้องฝึก เข้า บ่อยๆนะครับ ฝึกเข้าเรื่อยๆเนาะ เขาก็จะได้ชินนะครับ ถ้าอาการอย่างนี้นะครับผมว่าฝึกต่อเนื่องได้นะครับสำหรับเจ้าเนิบเนาะ ลาก ทุกวันก็ได้นะครับถ้ามีเวลานะครับ วันละ สองสาม ชั่วโมงนะครับก็ ผมว่าน่าจะได้นะ สำหรับเจ้าเนิบนะครับ แต่วันนี้โอ้โหถือว่าเล่นดีนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ ขึ้นไปเนาะบางมือนะครับ เดินออกมา อ่า ยังไม่ถึงกล้องเลยนะครับ ก็เรียกแล้วนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ นี่นะครับขันโยนอีกแล้วครับ ขันโยนเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ เสียงเล็กนะครับ อาจารย์ท่านใดนะครับชอบนกเสียงเล็กนะครับ ติดตามเจ้าเนิบไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดแบ่งนะครับเจ้าเนิบนะครับเดี๋ยวฝึกให้เขา ชินเข้าเพนียดแล้วก็เก่งๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงแบ่งนะครับ นี่นะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับอาจารย์ท่านใดชื่นชอบเนาะ ก็ เดี๋ยวผมฝึกให้อีกนะครับ ให้เข้าเพนียดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงแบ่งเนาะให้เขา เก่งๆกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะนกผึกนะครับ อ่าเลยจากนกพร้อมผึกมาแล้วนะครับเป็นนกผึกแล้วนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ โอเคครับก็จะได้เวลาเก็บเจ้าเนิบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเจ้าเนิบ อ่าก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยบันหน้าเนาะเดี๋ยวค่อยฝึกกันใหม่นะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เก็บเจ้าเนิบลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็จะเอาเจ้าเนิบเข้ากรงก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะครับเข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามเนาะ ก็บางมือก็ เรียกเลยนะครับสำหรับเจ้าเนิบเนาะ จวดจาดเลยนะครับบางมือครับ เข้าเพนียดก็ถือว่าง่ายขึ้นแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเก็บเจ้าเนิบก่อนนะครับผม มาเนิบมาเพราะว่า เก่งมากเลย เร็ว อ่า หาทางเข้าไม่เห็นโอเค นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าเนิบก็ เข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามนะครับ ก็ ถือว่าจวดจ้าดนะครับ มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ขึ้นบางมือเนาะ บางมือเสร็จก็เรียกเลยนะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ วันนี้เล่นต้นไม้นะครับวันนี้ครับ เมื่อบานเนาะเล่นสายไฟไปเล่นสลิงแล้วก็เล่นสายไฟ ถือว่าสลิงสายไฟนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่องวุฒิขใหญ่สายสองด้วยนะครับ อ ขอบคุณทุก การติดตามนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องวุฒินกเขาใหญ่ตลอดมานะครับ โอเคครับสุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม